ดวงชะตาที่ลัคนาเป็นอริมรณะวินาศต่อกันนั้น คบกันไม่ได้จริงๆหรือ เท่าที่ทุกคนเคยเห็นมาจะปรากฏว่าสามารถคบกันได้และเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้นะคะ หรือเป็นสามีภรรยากันได้ เพราะอะไรลองดูดวงนี้นะคะ ฝ่ายชายลัคนาราศีกันนะคะ ฝ่ายหญิงลัคนาราศีตุลมันเป็นวินาศต่อกันนะคะ ฝ่ายหญิงเป็นกระดุมพระของฝ่ายชาย ฝ่ายชายเป็นวินาศของฝ่ายหญิง แต่ว่าสามารถอยู่ร่วมกันได้ เพราะว่าลองสังเกตดวงฝ่ายชายนะคะ เขามีตนุเศษเป็นดาวพุธอยู่ที่ราศีเมษ ตนุเศษของเขาเป็นไงคะ มันเล็งไปที่ลัคนาของฝ่ายหญิงที่ราศีตุล ถ้าจุดเจ้าชะตาของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ มันทำมุมที่ดีกับลัคนาของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วน่ะ ปรากฏว่าเขายังสามารถคู่กันได้นะคะ เป็นสามีภรรยากันได้ หรือว่าเป็นเพื่อน เป็นญาติมิตร พี่น้องลูกศิษย์ลูกหา คนที่เกี่ยวข้องกันได้อย่างดีทีเดียวค่ะ นี่จากประสบการณ์ที่อาจารย์เคยเห็นมานะคะ อย่าดูแค่ลัคนาอย่างเดียว ให้ดูจุดเจ้าชะตาทั้งหมด มีทั้งหมด หก จุดนะคะ คือลัคนา ดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์ ดาวพฤหัสบดี ตนุลัค ตนุเศษค่ะ ถ้ามันมาทำมุมสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแล้วนะคะ อย่างไรเสียก็เข้ากันได้ค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นศัตรูกันเสมอไปนะคะ อย่างดวงนี้เป็นต้นค่ะ